สวัสดีครับวิดีโอชิ้นนี้นะครับ จะเกี่ยวข้องกับการใช้ in เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ในการเขียนภาษา SQL นะครับ ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆให้ดูนะครับ New query ครับ ครับในบทเรียนที่แล้วนะครับ เราเขียน query แบบไหนฮะเราทวนกันก่อนนะครับ เรา select นะครับ select star from person s นะครับ อย่างเงี้ยนะฮะ ตามด้วย where ครับ person อะไรครับ name ครับเท่ากับ David นะครับ หรือนะครับ person name เท่ากับอะไรฮะ Toss นะครับ แล้วก็ and นะครับ person sex นะเท่ากับผู้หญิงอย่างเงี้ยนะครับทำให้ผิดวงเล็บด้วยนะ นะครับ รันดู นะครับ ประโยชน์ของ operator in นะครับ operator in เอามาเข้าไปใช้ใน query เนี่ย มีอย่างเงี้ยอย่างงี้ สมมุตินะครับ สมมุติผมต้องการชื่อ person name David กับ Toss จริงเนี่ย ผมจะเขียนใหม่เป็นอย่างนี้ครับยกตัวอย่างเลยนะครับ person name ครับ in อย่างเงี้ยฮะ งงไม่เอ่ยนะครับ เดี๋ยวดูตัวอย่างผลลัพธ์กัน อย่าเพิ่งงงนะครับ ลบไปนี่ก่อน รันดูฮะเห็นไหมฮะ ได้ผลเหมือนกันเลยนะครับ ได้ผลเหมือนกันเลย แค่เปลี่ยน in เข้ามาใช้ใน query ตัวนี้นะครับ ครับ นี่คือตัวอย่างง่ายๆนะตัวอย่างง่ายๆ มีสามารถประยุกต์ได้อีกเยอะครับ